ลุงเคยเป็นนายสิบสิบสิบแต่ลุงยังไม่หิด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 ลุงผมแม่งเคยฟักกับจิงหรีดพันจักรยานดิบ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 ลุงตู่โคตรวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝากให้ผมกินในคุกด้วยครับครับครับลุงขึ้นภาษีแม่แต่ผักชีแต่ผมอยากคว้าเป็นตำบักหุงให้มันแพงพอดีลุงดียังไงก็พ้นคดีลุงโทรมาจิกผมอยากจะหนีมึงรู้อยู่แล้วนะว่าลุงกูมีอะไรแต่พอคนถามลุงกูบอกกูไม่เท่าไหร่มึงลองมองดิรถถังเป็นกองดิแหวนเพชรนาฬิกาที่ฟังกูยืมไปภาษีก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ลุงอย่าเข้ามาจับผมใส่กรงสักสามปีเห็นจะเป็นอะไรเลยลุงก็อยากให้กูได้มีชีวิตที่สุขสบายกินกาแฟนี่จะตายเคยเป็นนายสิบสิบสิบแต่ลุงยังไม่หิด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 ลุงผมแม่งเคยฟักกับจิงหรีดปั่นจักรยานดิบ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 ลุงตู่โคตรวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝากให้ผมกินในคุกด้วยครับครับครับลุงขึ้นภาษีแม่แต่ผักชีแต่ผมอยากคว้าเป็นตำบักหุงให้มันแพงพอดีลุงดียังไงก็พ้นคดีลุงโทรมาจิกผมอยากจะหนีไม่มีกินจะเลี้ยงยาลุงแก้ปัญหาบอกไปเลี้ยงป่าเศรษฐกิจไม่ดีลุงบอกไปเที่ยวบ้างลุงแจกคนละพันห้าวันไหนลุงไปประเทศอังกฤษก็ช่วยใช้ภาษาที่มันเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพม่า ไอ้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 ลุงบอกมีแต่คนชอบด่า ว่าหลอนจนลุกเป็นไฟใครว่างๆก็ฝากไว้ลมยางรถลุงได้ไหมเคยเป็นนายสิบสิบสิบแต่ลุงยังไม่หิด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 ลุงผมแม่งเคยฟักกับจิงหรีดปั่นจักรยานดิบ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 ลุงตู่โคตรวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝากให้ผมกินในคุกด้วยครับครับครับลุงขึ้นภาษีแม่แต่ผักชีแต่ผมอยากคว้าเป็นตำบักหุงให้มันแพงพอดีลุงดียังไงก็พ้นคดีลุงโทรมาจิกผมอยากจะหนี เรื่องตอนนั้นไม่นับตั้งแต่คดีเสือดำเรืออยากให้ลุงพักไม่ได้มีเรือดำน้ำไม่ขับมากับผมไม่ได้ครับถ้าคืนนี้ลุงไม่หลับจะได้เกี่ยวตังมาเองเดี๋ยวผมช่วยเอาค่าน้ำมันพวกเราลุงห้าปีลุงก็ไม่ไปสักทีผมไม่ได้แบงค์ยี่สิบเมื่อไรจะได้ใช้แบงค์พันลุงพูดอะไรไม่คิดธนาธรเทียบลุงไม่ติดถ้าลุงยังอยู่อย่างนี้คงไม่เจริญสักทีเคยเป็นนายสิบสิบสิบแต่ลุงยังไม่หิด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 ลุงผมแม่งเคยฟักกับจิงหรีดปั่นจักรยานดิบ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 ลุงตู่โคตรวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝากให้ผมกินในคุกด้วยครับครับครับลุงขึ้นภาษีแม่แต่ผักชีแต่ผมอยากคว้าเป็นตำบักหุงให้มันแพงพอดีลุงดียังไงก็พ้นคดีลุงโทรมาจิกผมอยากจะหนี